กฏแห่งกรรม เรื่อง บุญมากบุญน้อย ความบริสุทธิ์สูงสุดของภิกษุผู้รับก้อนข้าวอยู่ที่ตรงสิ้นกิเลสนั้นฉันใด แม้เรื่องโรงเรียนและมหาวิทยาลัยก็ฉันนั้น โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนั้น รับเงินด้วยหมายว่า จะใช้ก่อสร้างอาคารหรือซื้ออุปกรณ์ประกอบการศึกษา สร้างอาคารเพื่อให้เป็นที่ใช้ศึกษา เล่าเรียนแก่นักเรียนนักศึกษา ในการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาเพื่อให้คนเหล่านั้นเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสิกขา คือวิชาการและคุณธรรม ในคนเหล่านั้นมีคุณธรรมเพื่อกลับมาทำประโยชน์แก่สังคม โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนั้น รับเงินแล้วสร้างอาคารหรือซื้ออุปกรณ์ประกอบการศึกษาด้วยเงินนั้น นี่เป็นความบริสุทธิ์ชั้นที่หนึ่ง สร้างอาคารหรือซื้ออุปกรณ์มาแล้ว ใช้ประโยชน์อุปกรณ์นั้น นี่เป็นความบริสุทธิ์ชั้นที่สอง ใช้ประโยชน์อุปกรณ์เหล่านั้นแล้วผลิตนักเรียนนักศึกษาที่มีคุณภาพคือมีคุณธรรมและวิชาการที่เป็นประโยชน์แก่สังคม นี่เป็นความบริสุทธิ์ชั้นที่สาม นักเรียนนักศึกษาที่จบจากสถานศึกษานั้น ใช้คุณธรรมและวิชาการที่ศึกษามา ทำประโยชน์แก่สังคมนี่เป็นความบริสุทธิ์ชั้นที่สี่ โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยใด ทำความบริสุทธิ์ได้ถึงสี่ชั้นดังกล่าว ชื่อว่ามีความบริสุทธิ์ในเรื่องนี้ เรียกว่ามีความบริสุทธิ์เสมอกัน เปรียบเสมือนพระอรหันต์ มีประเภทต่างๆคือ สุกวิปัสสโกเตวิโช ชละพิญโย จตุปฏิสัมพิทัปปโต นี่ ล้วนเป็นพระอรหันต์ที่มีความบริสุทธิ์เสมอกัน แต่มีคุณสมบัติเฉพาะนั้นต่างกัน เมื่อผู้รับมีความบริสุทธิ์เสมอกัน ปัจจัยที่ปลีกย่อยก็จะกลายเป็นข้อเปรียบเทียบ คือเหมือนอย่างว่า ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ผลมากกว่าทำกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ผลมากกว่าทำกับพระอัครสาวก ทำบุญกับพระอัครสาวกได้ผลมากกว่า ทำบุญกับพระมหาสาวก สิ่งต่างๆเหล่านี้ตามลำดับ ปัจจัยแห่งความมากน้อย มากขึ้นกับความยิ่งและหย่อนแห่งความสามารถในการทำประโยชน์นี้อีกชั้นหนึ่ง นายชนผู้มีความบริสุทธิ์เสมอกัน ก็ยังให้ผลบุญต่างกันฉันใด แม้ในโรงเรียนและมหาวิทยาลัยก็อย่างนั้น หากทำความบริสุทธิ์ได้เสมอกัน โรงเรียนย่อมผลิตบุคลากรที่ให้คุณแก่สังคมได้น้อยกว่ามหาวิทยาลัย องค์คุณในด้านนี้ย่อมต่างกัน ผลบุญก็ย่อมต่างกัน และเมื่อประมวลมาโดยรวมแล้วจะเห็นได้ว่า หากผู้บริหารจัดการทำให้เกิดความบริสุทธิ์ในองค์กรนั้นได้เสมอกัน การทำบุญกับมหาวิทยาลัยย่อมให้ผลมากกว่าการทำบุญกับโรงเรียน ด้วยอุปมาอย่างนี้ ส่วนข้อปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้มหาวิทยาลัยได้ผลบุญน้อยกว่าโรงเรียนนั้น อันนั้นเป็นกรณีที่ความบริสุทธิ์ต่างกัน ผู้รับใดบริสุทธิ์มากกว่า ย่อมให้ผลบุญมากกว่า พึงพิจารณาอย่างนี้ ปัญหานี้เองก็เช่นกันกับข้อก่อนคือ เป็นการเปรียบเทียบความบริสุทธิ์ของผู้รับการให้ทาน แต่ในที่นี้เปรียบเทียบระหว่างโรงเรียนกับพระธาตุเจดีย์ สิ่งที่ต่างกันระหว่างโรงเรียนกับพระธาตุเจดีย์นั้นคือ การนึกถึงผู้รับไทยทาน พระธาตุเจดีย์นี้ทำถวายบูชาแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ องค์บริสุทธิ์แล้ว แต่โรงเรียนนี้ทำให้แก่ผู้ยังไม่บริสุทธิ์ แม้โรงเรียนนั้นจะทำความบริสุทธิ์ให้ปรากฏเต็มภูมิแห่งโรงเรียนก็ตามที แต่ภูมิอันนั้นก็ต่างจากภูมิแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ภูมิของนักเรียนแม้ทั้งโลกนี้ก็ยังคงเป็นผู้จมอยู่ในกองทุกข์ มีกิเลสเจือปนอยู่มาก อันนี้เปรียบได้ชัดว่า ผู้รับทานบริสุทธิ์ต่างกัน คนละภูมิ ผลของการทำบุญ ย่อมเป็นเหตุชักสติให้ไประลึกอยู่กับองค์แห่งทานที่ตนกระทำนั้น เงินที่ทำบุญสามพันเหมือนกัน คนทำก็คือตัวเราคนเดียวกัน แต่ผู้รับต่างกัน ทำบุญกับพระธาตุเจดีย์ เวลาจิตแล่นวนรอบ มันแล่นวนรอบกับพระธาตุเจดีย์ กระทบพระธาตุเจดีย์แล้วระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คือพุทโธธัมโมสังโฆนั่นเอง ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆแล้ว ระลึกถึงความสิ้นกิเลส ระลึกถึงความบริสุทธิ์ อันเป็นอัฏฐะแห่งพระรัตนตรัยนั่นแหละ จิตนั้นย่อมเสพความบริสุทธิ์ น้อมความบริสุทธิ์เข้าสู่ตน เป็นผู้มีจิตแล่นไปตามความบริสุทธิ์นั้น ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น อิ่มใจก็ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ไปจนถึงพระนิพพานอันเป็นบรมสุข สุขคืออัตถะ คือสิ่งที่มุ่งหมายของผู้ทำบุญ นิพพานคือความสุขสูงสุด ย่อมเป็นยอดแห่งบุญทั้งหลาย บุญจากพระธาตุเจดีย์ อำนวยไปถึงที่นั้นทีเดียวแต่ บุญจากโรงเรียนนั้นต่างกัน โรงเรียนนั้นเมื่อสร้างเสร็จ ผู้ทำบุญนั้นก็แล่นใคร่ครวญไปในเงิน สามพัน บาท อาคารที่สร้างเสร็จเด็กนักเรียนที่ไปโรงเรียนมีอาคารเรียนมีอุปกรณ์การศึกษา และมีความขาดแคลน ที่ไม่รู้อิ่มรู้พอปรากฏเนืองนิด เพราะเป็นลักษณะธรรมดาของโลกของสสาร เมื่อได้สิ่งนี้แล้วก็ไม่พอต้องมีสิ่งนั้นมาเพิ่มเติม ที่สุดแห่งกามไม่มีฉันใดแม้โรงเรียนนั่นเองก็ไม่มีที่สุดแห่งความพอใจ ย่อมมีช่องเล็กช่องน้อยที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆอีก จิตของผู้ใคร่ครวญไปในโรงเรียน ย่อมหาโอกาสที่จะสงบระงับได้ยาก เพราะมีกิจเกิดขึ้นเนืองๆรบกวนจิตเนืองๆความกระเทือนใจย่อมเกิด กิเลสย่อมได้ช่องกำเริบเนืองๆวิ่งวุ่นเป็นสิงคลีเนืองๆนี่ก็ทราบได้ว่าบุญนั้นต่างกันมาก แม้มองในระยะยาวไกลขึ้นไปก็ยิ่งเห็นผลต่างกันมาก ปัญหาข้อนี้จึงชี้ชัดได้ว่า พระธาตุเจดีย์ให้ผลมากกว่า นอกจากนี้ถ้าหากท่านต้องเลือกระหว่างทำสิ่งที่ได้บุญมากกับทำสิ่งที่ได้บุญน้อย ท่านจะเลือกแบบไหน หรือท่านไม่สนใจแต่หากมีโอกาสที่เหมาะสมมีเหตุปัจจัยที่เหมาะสม ก็ทำบุญได้ทุกรูปแบบ โดยไม่เลือกสิ่งที่ทำนั้นได้บุญมากหรือได้บุญน้อยปัญหาข้อนี้แยกจากเรื่องการได้บุญมากหรือน้อยคือ เป็นปัญหาคนละชั้นซึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พยากรณ์ไว้แก่พราหมณ์ ผู้มาถามโดยในอย่างนี้ว่า ท่านเลื่อมใสในสิ่งใดพึงกระทำบุญในที่นั้น ในครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำแนกผลบุญจากการทำทานนั้นว่า ทำไว้ในที่ใดได้ผลมากหรือน้อยต่างกัน แต่เมื่อพราหมณ์ถามว่า แล้วควรทำทานในที่ใด พระพุทธองค์กลับตอบว่า ในที่ที่ท่านเลื่อมใส เพราะที่ใดที่ท่านไม่เลื่อมใสแม้ทราบว่าจะได้บุญมาก จะกลับได้บุญน้อยซ้ำจะเป็นบาปมากแก่ตนเองเป็นต้น บุคคลได้ประสบกับพระอรหันต์แต่ไม่เลื่อมใส แม้ได้ยินคนอื่นเขากล่าวกันว่า ภิกษุรูปนี้หรือรูปโน้นเป็นพระอรหันต์ ทำบุญกับพระอรหันต์ได้บุญมาก อาศัยความที่จิตไม่เลื่อมใสนั่นแหละ เขาย่อมเพ่งโทษจับผิดพระอรหันต์ได้ ยิ่งไปทำทานไว้ด้วยแล้ว ยิ่งกลับมาหวงแหนว่าไม่น่าจะทำไว้เลยไม่น่าให้เลย เหมือนอย่างเศรษฐีตรณีในครั้งพุทธกาล ทำบุญไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ไม่ได้ทำด้วยความเลื่อมใส ผลบุญนั้นทำให้มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ความไม่เลื่อมใสทำให้กลายเป็นคนตระหนี่ ไม่ใช้ทรัพย์ที่ตนแสวงหามา แทนที่ทรัพย์นั้นจะให้ผลเป็นสุข กลับกลายเป็นทุกข์ที่ต้องมาคอยหวงแหนรักษาไว้ แม้ตนเองตายลงก็ยังหวงแหน ตายอย่างเป็นคนที่เป็นห่วงทรัพย์สมบัติจิตย่อมดิ่งไปสู่ทุคติ เพราะเหตุแห่งความตระหนี่นั่นเอง แต่ถ้าหากเลื่อมใสแล้วแม้ทำในตัวกาสีดำตัวหนึ่ง หรือสุนัขตัวหนึ่ง เวลานำมาระลึกถึงทีไรใจนี้ก็อิ่มเอมไม่ตระหนี่ ผลบุญออกมา แม้เพียงเล็กน้อยเกิดเป็นชาวไร่ชาวนา มีผลผลิตจากไร่ไม่มากมายนัก แต่มีความอิ่มความพออกพอใจในการกินอยู่ด้วยปัจจัยที่ตนมี กลับมีความสุขมากมาย แม้ตายไปด้วยความสุขก็ไปสู่สุคติ ด้วยเหตุนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแนะว่า พึงกระทำบุญไว้ในที่ที่เลื่อมใส ไม่พึงแล่นไปตามความโลภว่า จะได้ผลมากหรือน้อย เลื่อมใสในที่ใดทำไว้ในที่นั้น กรรมทุกอย่างมีผล บุญทุกอย่างที่ทำแล้วมีผลทั้งนั้น ไม่มีขาดทุน บุญที่ทำเป็นกำไรล้วนๆอำนวยผลไปจนกระทั่งถึงพระนิพพานทั้งสิ้นนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ